กุน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ วันนี้น้องกำลังจะกลับบ้านค่ะ นี่ค่ะทางเส้นทางกลับบ้านนะคะ แล้วก็แวะตรงบ้านผาแดงค่ะ พอดีว่าเห็นเขาขายเห็ดค่ะ แวะดูนิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าตี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าตี
มีอะไรให้รับใช้เหรอ
ไม่มี <laughs> ป้าตีมาไหน
ฮะ หมาดีแล้วแหละไม่มีใคร
อ๋อ
ที่กินได้แต่เอานี่ดีกว่าปลอดสารพิษ
อ๋อเด็ก ปลอดสารพิษอ๋อ เด็กเอาเก็บพ่อผอนะ
กับพ่อพอ
อ๋อ อันนี้เจอคุณลุงนะคะ
อาหารกะเหรี่ยง
เพื่อนพ่อนะคะ
น้องพ่อเพื่อนพ่อ
<laughs> น้องพ่อ <laughs> แล้วก็ อันจะเก็บอะไรก็ยอดฟักทองไปทำแกงข้าวเบอร์ค่ะ
ครับเบอร์
อาหารประจำเผ่าค่ะ แล้วก็อันนี้เห็ดอะไรคะสิ
ป้าตีไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้เหรอ ใครขายเนี่ย
เห็ดเหลืองเห็ดขาว
เห็ดอันนี้น้องเขาขายนะคะ
ขอบคุณมากพ่อโดเดี๋ยวป้าตีกลับก่อนนะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดข้างทางนั่นเลยค่ะเนี่ยเก็บในป่า อันนี้คือตรงนี้นะคะ ถ้าใครผ่านไปมานะคะ จะขายเฉพาะ ผักตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะ ถ้ามีผักอะไรก็จะเอามาขายอะค่ะ ค่ะ อันนี้วันนี้ก็มีเห็ด อันนี้ขายใกล้หมดแล้วใช่ไหม อ๋อ นี่น้องเขาก็เป็นกระเรียนบ้านผาแดงนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเห็ด สวยมากเลยค่ะ ชอบเลยอ่ะ ขายดีอยู่นะคะ ถ้าใครผ่านมาแวะซื้อได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องก็มาถึงที่ทางน้ำที่แรกนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านน้องค่ะ พอดีว่า ช่วงก่อนฝนตกหนักค่ะ แล้วก็น้ำท่วมค่ะ แล้วก็ หนูจะพามาดูนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> น้ำมันจะกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ดูค่ะ ถนนนี่เสียหมดเลยค่ะ บรรยากาศดูรอบๆนะคะ แล้วก็ข้าวเขาเสียหายหมดเลยนะคะ พอดีว่าน้ำท่วมไปอะค่ะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ น้ำฝนตกเยอะมากค่ะ น้ำขึ้นเยอะมาก แล้วก็ ทำให้ หลายๆส่วนนะคะ ได้รับความเสียหายเหมือนกันค่ะ ที่นาพวกนี้ค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ช่วงก่อน ทางเข้าบ้านนี่ อันนี้คือปรับปรุงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ดีค่ะ แต่ว่าก็สัญจรเข้าออกได้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ จากที่เป็น ป่าทึบหรือว่าหญ้าทึบๆนะคะ ตอนนี้กลายเป็นแบบโล่งเลยค่ะ เพราะน้ำป่ามาค่ะ มันก็ทำให้แบบ ถนนก็เสียค่ะ <laughs> เดี๋ยวน้องจะพามาดูนะคะ ว่ามัน น้ำมันมาแรงแค่ไหนนะคะ ดูค่ะ คือ หญ้าหายหมดเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เห็นผิดก้อนหินกันนะคะ ปกติตรงนี้มันจะมีหญ้าทึบๆข้างทางสองข้างนะคะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วค่ะ <laughs> มาไปพร้อมกับน้ำป่าค่ะ โล่งเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ พามาให้ชมค่ะ บ้านน้องก็ยังเป็นถิ่นทุรกันดารอยู่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะทางนี้ปกติจะเป็น ทางนิดเดียวนะคะ ตอนนี้คือ น้ำท่วมเยอะมันทำให้สัญจรไม่ได้ อันนี้เขาขึ้นมาทำถนนให้ใหม่นะคะ แต่ก็จะประมาณนี้นะคะ พอมาถึงจุดนี้นะคะ เห็นเสาไฟฟ้าไหมคะ วันนั้นน้ำท่วมหนักมาก มันทำให้มันล้มอะค่ะ แล้วก็ พอดีว่าเขาถ้าจะมาซ่อม ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือยังนะคะ เพราะว่า มันหักไปหลายวันแล้วค่ะ แล้วก็ ไฟดับค่ะ <laughs> ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ช่วงก่อนค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ถึงไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็ก่อไฟได้ค่ะ เพราะหมู่บ้านเรายังใช้ เตาไฟแบบโบราณหุงข้าวอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ เราจะพามาดูว่า นาเขาได้รับความเสียหายขนาดไหนนะคะ ค่ะ ดูค่ะ คือ ข้าวที่ปลูกใหม่ๆอะค่ะ คือเสียหมดเลยค่ะ ไปกับน้ำป่าหมดเลยค่ะ กว้างมากเลยนะคะ คือเสียหายกว้างมากค่ะ คือถ้าปลูกใหม่ก็ถ้าฝนตกหนักอีกก็มันก็ควรจะหายไปกับน้ำเหมือนกันค่ะ ดูค่ะ ค่ะ แล้วก็ เสาไฟฟ้าก็หักเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูพืชสวนเขาก็ได้รับความเสียหายเยอะเหมือนกันค่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะคะ ว่าได้รับความเสียหายมากเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่แค่นี้นะคะ ข้างล่างก็มีนะคะ ที่แบบน้ำไปกับน้ำค่ะ น้ำป่ามาแรงมากปีนี้ แล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่2นะคะ หรือว่าที่3นั่นเองค่ะ จัดทิวทัศน์นะคะ ยามเย็นค่ะ สองข้างทางก็จะเป็นสวนข้าวโพดนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านค่ะ อากาศก็เย็นๆนะคะวันนี้ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางน้ำที่5นะคะ ระหว่างทางกลับบ้านหนูจะผ่านน้ำทั้งหมด6ที่นะคะ อันนี้คือที่5ค่ะ แล้วก็อันนี้สภาพจากน้ำป่าเขามาวันนั้นนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ที่มี หายไปหมดเลย แล้วก็ เป็นบ่อเหมือนเป็นบ่อน้ำอะค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะบรรยากาศโดยรวมนะคะ ก็เสียหายเยอะเหมือนกันค่ะ ถนนนะคะ แล้วตั้งแต่หนูโตมาแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ถนนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านค่ะ ใกล้มืดแล้วค่ะ แต่ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เกือบทุ่มแล้วค่ะ แต่ว่าฟ้ายังสว่างอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวนี่เวลานี้ก็ควรจะมืดแล้วค่ะ อันนี้ทางก่อนจะถึงหมู่บ้านนะคะ ค่ะตอนนี้น้องใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ทางน้ำที่6ค่ะ ก่อนจะทางเข้าบ้านน้องเองค่ะ แล้วก็ น้ำป่ามาแรงมากเลยนะคะ ดูจากสภาพค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ปลากำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ แต่ว่าน้ำมันจะขุ่นหน่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ หินค่ะ น้ำป่ามาแรงมากค่ะ นี่คือทางเข้าบ้านค่ะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ถ้าน้ำป่ามาหรือว่า น้ำป่ามาแรงอะค่ะ เราไม่สามารถสัญจรไปไหนได้นะคะ ไม่สามารถออกจากหมู่บ้านได้ แล้วก็คนนอกก็ไม่สามารถเข้าได้นะคะ เพราะว่าถ้าน้ำป่ามาแรงเราจะขับรถหรือว่าไปไหนไม่ได้อะค่ะ น้ำก็ จะไหลเนี่ยค่ะ ผ่านทางบ้านอะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ก่อนทางขึ้นบ้านนะคะ มันเป็นน้ำห้วยค่ะ มันเป็นห้วยเดียวกันค่ะ ระหว่าง6ที่ที่เราผ่านมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำตกแล้วค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ มันกลายเป็นน้ำตก แล้วก็เวลาตอนนี้ นะคะ นี่เลยค่ะ น่าเล่นมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะมืดแล้วนะคะ เพราะหนูกลับมาหลังเลิกงานค่ะ มันก็เลยดูเหมือนจะมืดๆหน่อยนะคะ หนูขอร่ำลาด้วยบรรยากาศที่แห่งนี้นะคะ เป็นน้ำห้วยค่ะ แล้วก็ด้วยน้ำตกที่ หน้าบ้านเนี่ยค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านและก็ผู้ติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ